สบายดีป้าลุงพบพ้อกับช่องน้องอรคือเก่าป้าลุง
สบายดีป่าลุง
สวัสดีป้าลุงฝากกดติดตามช่องป้าลุงให้เด้อ
ป้าลุงป้าลุง
ช่องบ่าวลุงป่าลุงอย่าลืมนะครับ
เลย ตั้งใหม่นะป้าลุง
กดไลค์กดแชร์นำ
ติดตาม รับชม
ดู
แม่นมื้อนี้เฮาก็
กระดิ่งนำเลย
ได้ของไปฝากป้าลุงอยู่บ้านหลังสีเขียวป้าลุง
สาวออนเพิ่นได้อบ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 
ได้กบป้าลุงเอ้ยเฮาสิไปกับบ่าวตาบ่าวลุงป้าลุง บ่าวมีดนี่ติดธุระไปโรงเรียน
ปลาไปปิ้งซะก่อน
<laughs>
อันนี้น้องงัวของบ่าวตาตัวนี้
ปิ้งซุปกินเลยเนาะ
แม่นบ่าวตาได้น้องงัวป้าลุง
กล้องน้องงัวบ่ได้
น้องงัวจะเอาไปฝากลุง
แม่น
น้องงัวเมื่อคืน
เดี๋ยวเราไปกันเลยเนาะ
ไป
ไป อืมป้าลุงทางอะนะ สุดโหดป้าลุง
เห็นเรา เห็นเราอยากหายเหรอ
<laughs> รีวิวทางไปนำป้าลุง
เห็นเราอยากหายนี่
<laughs> เห็นทางแล้วอยากให้บ่าวตาวะ อู้ยสุดยอดป้าลุงทางนี่
ทาง
รีวิวทางไปนำป้าลุงเลย
เลย ทำอะไรจ๊ะ คนสวย
คนสวย
เสี่ยว สามเสี่ยวสี่เสี่ยวทั้งบอโจ้เดี๋ยวไปเล่นน้ำบอโจ้มือได้กับไป
แม่ อย่าเผาลายตาลายตาเด้อป้าลุงเนื่องจากว่าคุมหลาย
ไม่หลาย
ก็สิสั่นแน่ป้าลุงเอ้ย
เดินไส้ใจกลัวอยู่ว่ะ
<laughs> ทางสุดโหดป้าลุง ทางบ้านเฮายามฝนตกก็สิเป็นแนวนี้เนาะ <laughs> ถ้ายามยามแล้งนี่ก็สิ ไงกุ้มหมดละป้าลุงไงง่องไปเลย
พลาเตอร์พลาเตอร์ ที่หาไป
เจียขี้เฮียงกันที่จะสิเจียขี้ต้มใส่กัน <laughs> บ่ตาสิพาลงแต่ของแล้วเนี่ย
เดินไส้ใจกลัวอยู่
บ่ทันได้อยากเล่นขี้ต้มเด้
พลาแป้งลงแป๊ก
สุดยอดทางนี่ป้าลุงเลย ความโหด สุดยอดทางเลยป้าลุง อ่าฮะ
อุ้ย สุดทางนะ
สุดยอดเลย้
อุ ย อยากหามรถขึ้นรถเขาเจ้าได้ออกมาเลย
ย่านเบาตาพาลงตะคองเดี๋ยวป้าลุงเอ้ย ย่านเพิ่นพาเหล่งขี้ต้มนำทาง
รถเขาเจ้ากับบริเขาเลย
แม่ มันบ่มีทางหลีกนะ ทางหน้าก็รถใหญ่ป้าลุง ทางสุดโหด รีวิวทางไปนำทางไปบ้าน
ทางบ้านเฮาเหรอ
แม่
ไปแล้วบ่อยากกลับกลับแล้วบ่อยากไป
<laughs>
เออ
ไปแล้วบ่อยากกลับ
โอ้ยบ่ลุง ใจเย็นๆ
ระวังเล่นขี้ต้มได้
เปียกมาแล้ว ว่าเขาเหยียบตามเลย
เอียงน้ำใส่บ่
ดีนะ
แห้งกับเปื้อนกว่าเก่าอีกนั่น บ่รู้ไหม ขี้ต้มเต็มบ่ได้ สุดยอดทาง
ทางก็เพื่อนก็ได้เรียกคนคิดว่าสิเศร้าแล้วยังตก
แม่เขาก็ง่อยก็ได้บ่ได้เกี่ยว
ออกน้อยแง่แง่
ใกล้สิได้ลบบ่แล้วแหละ ถ้าตกรู้แล้วนี่พ่อ หวานกล้าสิได้เริ่มดำใหม่แล้วได้เนาะ
นี่ของมันเขาเสียงออกเขา
ว่าภาษาที่จะไปโรงเรียนปะลูกนะ ผู้บ่าวจำน้อยเต็มเต็ม ห่วย เอาแต่แนมผู้สาวแล้วพาเขาลงไปคลองเลยเสร็จแล้ว อันนี้โรงเรียนน้องตอนนั้น เอ้ยบ่แม่นน้องอ้อยขึ้นห้องตอนนั้นแล้ว โรงเรียนประถม อันนี้ก็สิเป็นวัดปะลุงวัดบ้านเฮาเอง สุดยอดทาง ความโหดปะลุงพู
มาทางบ้านยังเปื้อ สุดยอดทรหด
คันแหงนั่นนี่ก็ไฟแดงอยู่เนาะ
มายัดสนุกเลย
ถ้าทางแหงนั่นนี่ก็ไข่อยู่ปะลุงเอ้ย มาฮอดพี่กะโหดคือเก่า
ยึดบ้านครับผมคือเขา แล่นเบียดวิโก้ให้ตกคลองกันเลยเออ
วีโก้ตกแล้วตก
เอาเลย เจอกันเจอกัน
อย่าเปียกขี้ต้มใส่ปะลุงเอ้ยแต่จะเป็นเจาะจอ
อย่าเหยียบพี่ต้มอยู่เลย
สุดยอดทาง
พระเจ้าว่าอยากให้เกี่ยวเขาให้พี่มา
โอ้ ทุกปะลุงเข่าพ้นทำอะนะ
มาเขาสิเกี่ยวให้พี่นี่เกี่ยวบ่
เขาเจ้าตัดนี่นะปะลุงตัดแต่ยังบ่ได้กู้พ้นทำ เปียกคือเก่า
พระเจ้าบอกให้เกี่ยวให้พี่บ่สิเกี่ยวให้ เนี่ยเขาเจ้าให้เกี่ยว
ยามฝนตกก็สิประมาณนี้ทาง ตอนนี้ได้ขี้ต้มเต็มเบิดแล้ว <laughs> อ้าทุเต็ม เต็มตีน ก็บ่ขึ้นก็โดดลุง ทางโบกรถ เนื่องจากว่าตอนนี้นะขี้ต้มเต็มส่งค่ะเบิดแล้วปะลุงเอ้ย อันนี้เป็นวัดวัดโนนสูงเนาะแม่นบ่ วัดน้องแต้ ใกล้สิฮอดแล้วปะลุง อืมสะจอย มาเพิ่นมาพ้อสะจอยปะลุง
ขนาดอยู่ปากไกลยังถือกินน้ำหอมเอ้ยกันสวย
อ้า เบิ่งแน่
ขี่น้ำผู้บ่าวทางหลัง
อืม
เออลุงชอนเอาเว้ย
บ่ขี่อีกเด้
ไปน้ำสูง ลุงไม่ใช่
อืม
ให้ลุงชอนเอาเว้ย หัวใจขึ้นขึ้น
ขึ้นเอ้
กอดเอวด้วย
ย
กอดเอวด้วยจักว่า
ขึ้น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 
เอ๊ะมาอยากขี่อยากขี่น้ำข่อยบ่
สงสัยบ่แม่นสเปคเพิ่นปะลุง
เอ๊ะอัดสามก็ได้นางหนาเด้อ เอ๊ะ ย่อย
บ่ขึ้นนี่บ่ยอมขึ้นอีกปะลุงเอ้ย
มันสวย
มาฮอดบ้านหลังสีเขียวแล้วบ้านนี้ปะลุง มาพ้อสาวจอยกลางทางก็บ่ยอมขึ้นรถปะลุงเอ้ย นางบ่ยอมขี่ อืมปะลุงฮอดบ้านหลังสีเขียวเรียบร้อย แต่บ่ฮู้ว่า สิมีไผอยู่ปะลุง
จังไหนมาเด้อ มาพี่
ฮัลโหล แหน
สบายดี่สบายดีนะ
<laughs>
ไปไปไป
ไผอยู่เรือนเนาะ
เพราะพระเจ้าว่าต้องของตู้กัน
<laughs> ไผอยู่ ป้ามินนี่ปะลุง
งานสาวได้กบมาฝาก
สวัสดีพี่น้อง
กับน้องงัวน้องงัวน้องเฮา
ได้กบมาฝาก
เมื่อคืนนี้ นะ
ยังบ่เห็น
นี่
จักเพิ่นได้มาใส่ญาติลุงไปเยืองบ่ ลุงไปเยือง
อืม
ก่อนน้องอ้อนไปเยือง หมูเอาไฟไปใส่เบิด
เลย ขึ้นเทิงเบิดบ่
เกี่ยวเข้าผมว่า
เขาจะไปเวีย
บ่ได้เกี่ยวไผสิเกี่ยวนั่นมืดได้นี่นะ
จังหวะเนาะ ยองเลยทีนี้
มาพ่อประเทศเพิ่นว่าสิไปชักยา ไปฉีดยาวัคซีนร้านก็สิไปคือกันนะตาแม่ตา
พอประเทศอยู่หั่นค่ะ
โทรหา อืม
เด้ พอดีประเทศมาเลย
นั่นน่ะครั้งมาได้เลยป่ะ น้องงัวครั้งมาได้
น้องง่วนเอาไว้บ่
เออ
มาพอดีพอประเทศบ่
บายดีพี่น้อง
มาแต่ไสปะ
มาแต่เวีย
มาแต่เทิง
ลูกเขาก็มาฝาก
มักทั่ว
อืม
อืม
มาละหาพันบอกเอกเลย
อืม
ฮะ
มาละหาพัน
มัดละหาพัน
ของลูกหก
อืม ซื้อมาฝาก
เพิ่นเอามาขายบ่
บอกว่าเพิ่นซื้อมาฝาก
อ๋อ
ปอมัดละห้าพัน
อืมเก็บใหม่ๆเลยเนาะ
พอซื้อแล้ว
ก็หลายเติบ
ตีหัวมันหน่อยจะตาย มันก็บ่ซื้อเลยเลย
มันบางใหญ่ ไปซักยาแล้วนี่
ยังว่าถามไปพร้อมกันเลย
มาฮอดนี่ก็สมมาประควรเนาะปะลุงเฮาสิได้จบคลิปไว้ส่ำนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ปะลุงสบาย
ไปเดี๋ยวนี้แล้ว ไป
ติดตาม
ดี
ข้าวเดียว
ช่องเอาลุงในเด้อป้าลุง
ต้องมารุ่งเลย
โดย โดย
ได้